ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ ในป่าลึกที่เงียบมากๆ มีพระภิกษุรูปหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ท่านเป็นอดีตมหาราชา เคยมีทุกอย่าง แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากผ้าสามผืนกับบาตรหนึ่งใบ
ครับ
แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ไม่ว่าท่านจะไปที่ไหน ท่านมักจะเปล่งเสียงออกมาเบาๆว่า สุขหนอ สุขหนอ
อืม
จนพระรูปอื่นได้ยินแล้วก็เริ่มสงสัย จนต้องเอาเรื่องนี้ไปทูลถามพระพุทธเจ้า นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ค่ะ เรื่องของชายผู้ค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่บนบัลลังก์ทองคำแต่อยู่ในใจที่ว่างเปล่าของตัวเอง
ครับ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทรงพลังมาก ๆ ในพระไตรปิฎกเลยครับ และบุคคลที่เรากำลังพูดถึงก็คือพระภัททิยะกาลิโคธาบุตร
ค่ะ
คือในพระไตรปิฎกเนี่ยจะมีพระเถระชื่อภัททิยะอยู่สามรูป แต่ว่ารูปนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่พระพุทธเจ้าท่านยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ
เป็นเลิศในด้านไหนคะ
เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้เกิดในตระกูลสูงครับ ซึ่งก็มีเหตุผลอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลยนะ หนึ่ง คือท่านเป็นโอรสของพระนางกาลิโคธาเทวี ซึ่งอาวุโสสุดในหมู่เจ้าศากยะ สอง คือท่านสละราชสมบัติที่ยิ่งใหญ่มากเพื่อมาบวช และก็ สาม ในอดีตชาติ ท่านเคยเกิดในราชตระกูลแล้วก็ครองราชย์ติดต่อกันมาถึง ห้าร้อย ชาติ
ห้าร้อยชาติ โห ชีวิตผูกพันกับความเป็นกษัตริย์แบบแยกไม่ออกเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ
ประเด็นเรื่องสุขหนอสุขหนอนี่มันน่าสนใจมากนะคะ เพราะมันสร้างปริศนาขึ้นมาทันทีเลย เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมอดีตพระราชาถึงรู้สึกมีความสุขกับการอยู่ป่ามากกว่าอยู่ในวัง เราคงต้องย้อนไปดูชีวิตในวังของท่านก่อนว่ามันเป็นแบบไหนกันแน่ ท่านเป็นสุขุมารชาติอย่างยิ่งยวดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำว่าสุขุมารชาติเนี่ยคือ เติบโตมาแบบสุขสบายชนิดที่เราอาจจะนึกภาพตามไม่ออกเลยด้วยซ้ำมีเรื่องเล่าเล็ก ๆ เรื่องหนึ่งที่สะท้อนภาพนี้ได้ชัดมาก
ค่ะ เล่าเลยค่ะ
คือวันหนึ่ง มีเจ้าชายสามพระองค์ มานั่งคุยกัน มีเจ้าชายกิมพิละ เจ้าชายอนุรุทธะ แล้วก็เจ้าชายภัททิยะ หัวข้อที่คุยกันก็ดูเหมือนจะง่ายมากเลยนะ ข้าวที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้มันมาจากไหน
โอ้โห แค่คำถามก็สะท้อนแล้วนะคะว่าชีวิตของท่านนี่อยู่คนละโลกกับคนธรรมดาเลย แล้วหลายๆท่านตอบว่ายังไงบ้างคะ
คำตอบของแต่ละท่านนี่คือภาพสะท้อนโลกที่ท่านเห็นเลยครับ เจ้าชายกิมพิละบอกว่า ข้าวเกิดในฉาง
อ๋อ เพราะเห็นคนขนข้าวออกมาจากฉาง
ใช่ครับ แต่เจ้าชายภัททิยะแย้งว่า ไม่ใช่สิ ข้าวเกิดในหม้อข้าวต่างหาก
โอ้โหอันนี้ก็ใกล้เข้ามาอีกนิดนึง
ครับ แต่ที่เหนือชั้นที่สุดคือเจ้าชายอนุรุทธะ ท่านตรัสว่า พวกท่านยังไม่รู้จริง ข้าวเกิดในถาดทองคำต่างหาก
โอ้โห
เพราะพระองค์ไม่เคยเห็นแม้กระทั่งตอนหุงหรือตอนตัก เห็นแต่ข้าวที่จัดมาสวยๆพร้อมเสวยในถาดทองคำแล้วเท่านั้น
น่าทึ่งมาก มันฟังดูเหมือนเรื่องตลกนะคะ แต่นี่คือชีวิตจริงของท่าน ถ้ามองในมุมสมัยใหม่ มันเหมือนกับคนที่อยู่ในแบบ bubble หรือ echo chamber ขั้นสุดยอดเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือการวิเคราะห์ที่ตรงประเด็นมาก คือมันเป็นสภาวะของการถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ซึ่งเอ่อมันเป็นกับดักที่คนยุคปัจจุบันก็เจอได้เหมือนกันนะ
จริงค่ะ
พอเราอยู่ในฟองสบู่แบบนี้นานๆ เราก็จะเริ่มเข้าใจโลกผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้การตัดสินใจเจาะฟองสบู่ของตัวเองเพื่อออกมาสู่ โลกแห่งความจริงของพระเจ้าภัททิยะในเวลาต่อมา มันยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นไปอีก
แล้วอะไรคือเข็มที่มาเจาะฟองสบู่นั้นล่ะคะ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนที่สุขสบายขนาดนี้ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างไปได้
จุดเปลี่ยนนั้นมาจากมิตรภาพครับ
มิตรภาพ
ครับ มาจากการชักชวนของพระสหายสนิท คือเจ้าชายอนุรุทธะ ซึ่งตอนนั้นท่านเบื่อหน่ายชีวิตฆราวาสแล้ว แล้วก็อยากจะออกบวช แต่พระมารดาของท่านไม่อนุญาต ก็เลยตั้งเงื่อนไขที่คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ขึ้นมา
เงื่อนไขอะไรคะ
ท่านบอกว่าถ้าลูกไปชวนพระเจ้าภัททิยะ สหายรักของลูกให้บวชด้วยได้สำเร็จ แม่ถึงจะอนุญาต
เป็นเงื่อนไขที่ฉลาดมากเลยนะคะ เพราะตอนนั้นพระเจ้าภัททิยะกำลังครองราชย์อยู่ ใครจะไปคิดว่าท่านจะยอมสละบัลลังก์เพื่อบวชเป็นเพื่อนล่ะคะ
ใช่ครับ ตอนแรกพระเจ้าภัททิยะก็ปฏิเสธทันทีเลย แต่ด้วยความเป็นเพื่อนสนิทที่รักกันมาก แล้วก็ถูกรบเร้าอยู่ตลอดเวลา ก็เลยเกิดการเจรจาต่อรองครั้งประวัติศาสตร์ขึ้น
ต่อรองกันยังไงคะ
ตอนแรกท่านก็ต่อรองแบบขอไปทีเลยว่า รออีกเจ็ดปีนะ แล้วเราค่อยบวชด้วยกัน
เจ็ดปีเลย เหมือนเป็นการซื้อเวลาเลยนะคะ แต่เจ้าชายอนุรุทธะคงไม่ยอมง่ายๆแน่
ไม่ยอมครับ ท่านอ้อนวอนขอลดเวลาลงมาเรื่อยๆ เจ็ดปีนานไปนะสหาย งั้นหกปีแล้วกัน ไม่ได้หรอก ห้าปีนะ ก็ต่อกันไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายพระเจ้าภัททิยะทนไม่ไหว ก็เลยตกลงที่
ที่เท่าไหร่คะ
เจ็ด วัน ขอเวลาจัดการราชกิจ เจ็ด วันแล้วเราจะไปบวชด้วยกัน
จาก เจ็ด ปีเหลือ เจ็ด วัน สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของท่านไม่ได้มาจากความศรัทธาที่เกิดขึ้นปุบปับ แต่มาจากคำว่าเพื่อนและสัจจะล้วนๆเลยนะคะ มันทำให้เรื่องราวของท่านดูเป็นมนุษย์ และก็เข้าถึงง่ายมากๆ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่การตัดสินใจของนักบุญผู้เห็นแจ้ง แต่เป็นการตัดสินใจของลูกผู้ชายที่รักษาสัจจะและมิตรภาพ ซึ่งนั่นทำให้การออกบวชครั้งนั้นกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์เลย
เพราะอะไรคะ
เพราะไม่ใช่แค่สองพระองค์ แต่มีเจ้าชายสากยะอีกสี่พระองค์ ตัดสินใจร่วมเดินทางไปด้วย คือเจ้าชายอานันทะ ภัคขุ กิมพิละ แล้วก็เทวทัต พร้อมกับนายช่างทำผมประจำราชสำนักที่ชื่อว่าอุบาลีอีกหนึ่งคน รวมเป็นเจ็ดคน
เดี๋ยวนะคะ มีนายช่างทำผมไปด้วยเหรอคะ ซึ่งในยุคนั้นระบบวรรณะแข็งแกร่งมาก การที่เจ้าชายหกพระองค์เดินทางกับสามัญชนแบบนี้ มันต้องมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างแน่ๆ
มีแน่นอนครับ และนี่คือจุดที่แสดงถึงปัญญาอันยิ่งใหญ่ของเจ้าชายเหล่านี้ เมื่อเดินทางไปถึงชายแดน พวกท่านก็ถอดเครื่องประดับของมีค่าทั้งหมดมอบให้อุบาลี และบอกให้กลับไป แต่ว่าอุบาลีปฏิเสธ
ทำไมล่ะคะ
เพราะกลัวว่าจะถูกครหาว่าทำร้ายเจ้าชายเพื่อชิงทรัพย์ เหล่าเจ้าชายก็เลยมองหน้ากันแล้วเกิดความคิดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา นั่นคือการทำลายทิฏฐิมานะของตัวเองลง
ทำลายทิฏฐิมานะ ทำยังไงคะ
พวกท่านตกลงกันว่า พวกเราเป็นกษัตริย์ มีมานะทิฏฐิสูง การจะเข้าสู่พระธรรมวินัย เราต้องขจัดความยึดมั่นถือมั่นนี้ออกไปก่อน ดังนั้นเมื่อไปถึงสำนักของพระพุทธเจ้า พวกท่านจึงทูลขอให้พระองค์บวชให้อุบาลีก่อนใครทั้งหมด
โห ให้ช่างตัดผมซึ่งมีวรรณะต่ำที่สุดบวชก่อน เพราะที่พวกท่านซึ่งเป็นเจ้าชาย จะได้กราบไหว้และทำความเคารพภิกษุรุ่นพี่ที่เป็นอดีตช่างตัดผมของตัวเอง การกระทำแบบนี้ในยุคนั้นน่าจะถือเป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนสังคมอย่างรุนแรงเลยนะคะ
รุนแรงมากครับ มันคือการปฏิวัติทางความคิดและสังคมโดยแท้จริง เป็นการประกาศว่าในร่มเงาของพระธรรมวินัยนั้น ไม่มีความแตกต่างทางชนชั้นวรรณะ ทุกคนเท่าเทียมกันด้วยศีลและธรรม
เอาละค่ะ พอเราเข้าใจพื้นเพชีวิตที่หรูหราสุดขีด และการตัดสินใจสละทุกอย่างที่ยิ่งใหญ่ของท่านแล้ว ทีนี้เรากลับมาที่ปริศนาตั้งต้นของเรากันดีกว่า หลังจากบวชแล้วพระภัททิยะก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในพรรษาแรกเลย แต่แล้วท่านก็เริ่มเปล่งอุทานว่า สุขหนอ สุขหนอ จนภิกษุรูปอื่นได้ยินแล้วก็เริ่มซุบซิบนินทากัน
ใช่ครับ พวกท่านนำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ดูเหมือนว่าท่านภัททิยะจะยังไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์เป็นแน่ ท่านคงจะกำลังรำลึกถึงความสุขในราชสมบัติครั้งก่อนอยู่
ขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ คือสงสัยนิดหน่อย ทำไมภิกษุรูปอื่นถึงด่วนสรุปแบบนั้นล่ะคะ ในเมื่อท่านภัททิยะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ซึ่งหมายถึงสิ้นกิเลสแล้ว ทำไมถึงยังคิดว่าท่านจะโหยหาความสุขทางโลกอยู่อีก มันมีความอิจฉาหรือความไม่เข้าใจอะไรแฝงอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือจุดที่สะท้อนความเข้าใจผิดพื้นฐานเกี่ยวกับความสุข แม้แต่ในหมู่ผู้ปฏิบัติธรรมเองเลยนะ คือภิกษุเหล่านั้นยังคงผูกโยงคำว่าสุข เข้ากับนิยามทางโลก
อ๋อ
คือการมีทรัพย์สมบัติ มีอำนาจ มีคนห้อมล้อม เมื่อได้ยินคำว่าสุขออกมาจากปากของอดีตพระราชา สมองของพวกท่านก็เชื่อมโยงไปยังภาพความสุขแบบเดียวที่พวกท่านรู้จัก คือความสุขจากการเสวยราชสมบัติ มันแสดงให้เห็นว่ากรอบความคิดแบบโลกโลกนี่มันฝังรากลึกในใจคนเรามากขนาดไหน
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเอาไม้บรรทัดของตัวเองไปวัดคนอื่นนั่นเอง แล้วพอพระพุทธเจ้าได้ยินเรื่องนี้ท่านทำยังไงต่อคะ
พระองค์ทรงเรียกพระภัททิยะมาสอบถามต่อหน้าภิกษุเหล่านั้นเลยครับ เพื่อให้ความจริงปรากฏ ซึ่งคำตอบของพระภัททิยะนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย
ท่านตอบว่าอย่างไรคะ
ท่านกราบทูลอย่างตรงไปตรงมาเลยครับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อนตอนที่ข้าพระองค์ยังเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แม้จะมีการจัดการอารักขาอย่างเข้มแข็งที่สุด ทั้งในวังนอกวัง ในเมืองนอกเมือง ข้าพระองค์ผู้ถูกคุ้มครองอย่างดีถึงเพียงนั้น ก็ยังคงหวาดสะดุ้ง หวาดระแวงและหวาดกลัวภัยอยู่ตลอดเวลา
ขนาดมีทหารองครักษ์แน่นหนาที่สุดในแผ่นดินแต่กลับรู้สึกไม่ปลอดภัยที่สุด มันเป็นภาพที่ย้อนแย้งมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วท่านก็เปรียบเทียบต่อว่า แต่บัดนี้ข้าพระองค์แม้จะอยู่ลำพังในป่า หรือใต้โคนต้นไม้ ก็ไม่รู้สึกหวาดกลัว ไม่สะดุ้ง มีใจเป็นอิสระเหมือนกวางที่วิ่งเล่นในป่า อาศัยอาหารที่ผู้อื่นให้เลี้ยงชีพไปวันๆ ข้าพระองค์เมื่อพิจารณาเห็นความสุขที่เกิดจากความอิสระเช่นนี้ จึงได้เปล่งอุทานออกมาว่า สุขหนอ สุขหนอ พระเจ้าข้า
นี่คือคำตอบของปริศนาทั้งหมดเลย ความสุขของท่านไม่ใช่การได้มา แต่คือการปลดเปลื้องต่างหาก
ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างความปลอดภัยทางโลก กับความอิสระทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าวิมุตติสุข
อืม
ยิ่งเรามีทรัพย์สมบัติและอำนาจมากเท่าไหร่ ภาระและความกังวลในการปกป้องรักษาสิ่งเหล่านั้นก็ยิ่งเพิ่มเป็นเงาตามตัว มันสร้างคุกที่มองไม่เห็นขึ้นมาขังเราไว้ แต่ความสุขทางธรรมเกิดจากการปล่อยวางภาระเหล่านั้นลง มันคืออิสรภาพจากการต้องไม่ครอบครองอะไรเลย
โดยเฉพาะเจ้าชายกิมพิละที่เคยถกเรื่องที่มาของข้าวด้วยกัน ท่านเหล่านั้นมีมุมมองหรือความกังวลที่แตกต่างออกไปไหมคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าแม้จะบวชพร้อมกัน แต่เส้นทางและสิ่งที่แต่ละท่านให้ความสำคัญก็ต่างกันไป ในขณะที่พระภัททิยะกำลังดื่มด่ำกับวิมุตติสุข พระกิมพิละสหายของท่านกลับมีความกังวลอีกแบบหนึ่งปรากฏขึ้นมา ซึ่งถูกบันทึกไว้ในกิมพิละสูตร
กิมพิละสูตรเกี่ยวกับอะไรคะ
วันหนึ่ง พระกิมพิละเข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าด้วยความกังวลว่า อะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้พระสัทธรรม หรือคำสอนที่แท้จริง ต้องเสื่อมถอยและเลือนหายไป หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานแล้ว
โอ้โห ในขณะที่เพื่อนคนหนึ่งกำลังมีความสุขกับผลลัพธ์ของการปฏิบัติ เพื่อนอีกคนกลับกำลังกังวลถึงอนาคตของเส้นทางที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์นั้น เป็นมุมมองที่กว้างมากเลยนะคะ แล้วพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าอย่างไรคะ
พระองค์ตรัสถึงเหตุปัจจัย ห้า ประการที่จะทำให้ศาสนาเสื่อมครับ นั่นคือเมื่อพุทธบริษัททั้ง สี่ ไม่มีความเคารพยำเกรงใน ห้า สิ่งนี้ คือ หนึ่ง ไม่เคารพในพระศาสดา สอง ไม่เคารพในพระธรรม สาม ไม่เคารพในพระสงฆ์ สี่ ไม่เคารพในสิกขาหรือการฝึกฝนตนเอง และ ห้า ไม่เคารพในสมาธิ พูดง่ายๆก็คือ เมื่อคนในศาสนาเริ่มขาดความเคารพในแกนหลักของตัวเอง เมื่อนั้นศาสนาก็จะเริ่มเสื่อมลง
ใช่เลยครับ ส่วนเหตุที่จะทำให้ศาสนาตั้งมั่นอยู่ได้ก็คือการทำตรงกันข้าม คือมีความเคารพในห้าสิ่งนี้นั่นเองครับ
เป็นภาพที่น่าสนใจมากนะครับ มันเหมือนภาพสะท้อนสองด้านเลย ด้านหนึ่งคือเรื่องของพระภัททิยะที่สอนเราเรื่องการค้นหาความสุขภายใน ส่วนอีกด้านคือเรื่องของพระกิมพิละ ที่เตือนใจเราถึงความรับผิดชอบต่อโครงสร้างภายนอก ที่จะค้ำจุนให้คนรุ่นหลัง สามารถเดินบนเส้นทางนี้ต่อไปได้ ใช่ครับ มันคือความสมดุลที่งดงามมาก การบรรลุธรรมส่วนตนเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่การช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อม และคำสอนให้คงอยู่ก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
ถ้าอย่างนั้นพอเรามองย้อนกลับมาที่ชีวิตของพวกเราในปัจจุบัน เรื่องราวทั้งหมดนี้ให้อะไรกับเราได้บ้างคะ เราอาจจะไม่ได้เป็นพระราชา แต่ดิฉันว่าเราทุกคนก็มีราชวังของตัวเองที่ต้องคอยปกป้องดูแลอยู่เหมือนกัน
แน่นอนครับ ราชวังของเราในยุคนี้อาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน ชื่อเสียงในโซเชียลมีเดีย ทรัพย์สินเงินทอง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เรายึดมั่นถือมั่น สิ่งเหล่านี้แม้จะให้ความสุขกับเรา แต่มันก็สร้างความกังวลและความกลัวที่จะสูญเสียมันไปพร้อม ๆ กันเลย
อืม
เรื่องของพระภัททิยะชวนให้เรากลับมาถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังไล่ล่าและปกป้องสุดชีวิตอยู่นั้น มันมอบอิสรภาพหรือกำลังสร้างพันธนาการให้กับเรากันแน่
และในขณะเดียวกัน ข้อกังวลของพระกิมพิลาก็เตือนสติเราว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในองค์กรไหน สังคมไหน หรือแม้แต่ในครอบครัว การทำรงรักษาคุณค่าหลัก หรือหลักการที่ดีงามของกลุ่มเอาไว้ เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคน ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง
ถูกต้องครับ เราต้องสร้างสมดุลระหว่างการแสวงหาความสงบสุขส่วนตน กับการมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งดีงามของส่วนรวมเอาไว้
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำคิดที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ บางทีอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่การมีอิสระที่จะครอบครองทุกอย่างที่เราต้องการ แต่คือการมีอิสระจากความจำเป็นที่ต้องครอบครองสิ่งใด ๆ เลย
และหากเรื่องราวในวันนี้เป็นประโยชน์หรือสร้างแรงบันดาลใจ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กรุณาช่วยกันแชร์ต่อ กดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดการเจาะลึกในเรื่องราวดีๆ ที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราไปตลอดกาลในครั้งต่อไปครับ